ดิน จัดเป็นวันที่ 2 ของงานตรงกับวันที่ 14 เมษายน 2567 ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ที่บวรนะครับเรือนบวรแห่งนี้หรือรับชมอยู่ที่บ้าน วันนี้ผมมีความยินดีครับที่จะนำท่านไปสู่การดูแลตัวเองแบบองค์รวม ท่านเคยเจ็บป่วยไม่สบายท่านแก้ปัญหาอย่างไรครับ ไปหาหมอตรวจ หมอก็จะสันนิษฐาน ไม่ใช่รักษานะครับสันนิษฐานว่าท่านเป็นโรคอะไร โดยการซักประวัติหลังจากนั้นเป็น concept เลยครับหมอก็จะบอกว่า ลองไปกินยานี้ดู ถ้าไม่ดีขึ้นให้มาหา นะครับส่วนใหญ่แล้ว ก็มีที่ดีขึ้น ไม่ดีก็มีก็กลับไปหาอีกพอกลับไปหาอีกหมอก็จะบอกว่างั้นเอายานี้เราไปกินดู ดูซิว่าจะหายไหมถ้าไม่หายก็มาอีกนะครับ เราก็กลายเป็นเสมือนกับว่าหนูทดลองยาเพราะว่าหมอก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นอะไรขนาดไหนจะต้องรักษาอะไรขนาดไหนเพียงแต่ว่าเรียนมาแบบนี้ครูสอนมาแบบนี้ แต่วันนี้ครับแพทย์แผนไทยได้มาออกนิทรรศการมีชีวิต นะครับนิทรรศการมีชีวิตคืออะไรคือการที่พาจิตอาสาของแพทย์แผนไทยมาแนะนำการรักษาเริ่มต้นนะครับจนกระทั่งถึงขั้นที่ว่าตอกเส้นนวดรักษาโรคนะครับกดจุดรักษาโรคแล้วก็หยอดตาด้วย วันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากท่านหมอแตงไทยซึ่งเป็นนะครับครูบาอาจารย์ของแพทย์แผนไทยมาคุยกับเราในวันนี้เจริญธรรมสำนึกดีครับ
เจริญธรรมครับ
คุณหมอนี่อายุอานามก็ยังไม่มากนะครับยังเป็นหนุ่มอยู่เลย
ครับอายุ 45 ปีครับ
45 ปีแล้วนะครับทำไมถึงสนใจเรื่องเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยครับ
มันเป็นความบังเอิญที่ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าจะเป็นแพทย์เป็นหมออะไรไม่มีอยู่ในหัวด้วยซ้ำไป ทีนี้พอเป็นหนุ่มนี่ก็กินสุกดื่มเสพทั่วไป แล้วมันก็เกิดโรคร้ายก็คือเป็นริดสีดวงทวาร พอมาเจอกับพ่อสมุทร นี่เก่งเรื่องริดสีดวงทวารมาก ท่านก็บอกว่า เราก็ไปถามขอคำปรึกษาบอกว่าเป็นริดสีดวงทำไงพ่อก็บอกว่าโอ้มันมีวิธีรักษา วิธีรักษานี่ก็คือทายาแล้วก็หัวมันออกแล้วมันก็จะหาย
ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็วิธีการคือถ้าผู้ชำนาญเขาก็จะบอกว่าง่ายแต่ถ้าเราไม่ชำนาญเราก็ต้องปรึกษาผู้รู้ก่อน ทีนี้ก็รักษาตัวเองก็หายตั้งแต่บัดนั้นมา จนมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็พ่อก็พาเข้าป่า เข้าป่าโดยที่ไปตัดยาสมุนไพรเป็นต้นไม้ชนิดนั้นชนิดนี้เอามารวมกันเป็นตำรับแล้วก็ต้มให้กิน คนที่เป็นริดสีดวงมาก็ ทีนี้พอ เรารักษาตัวเองแล้วมันหายไปรักษาคนอื่นคนอื่นก็หายเราก็เกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะ ถ้าสมุนไพรเนี่ยโดยที่เราไม่รู้จักมาก่อนแต่ว่าเอาไม้แท่งๆเนี่ยมาต้มให้คนกินมันหายเนาะ ทั้งๆที่เราก็ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ ต่อมาเราก็มีการ พัฒนาก็คือทำตำรับนั้นตำรับนี้ขึ้นมาจนได้มาเรียนต่อ มาเรียนเรื่อง แพทย์แผนไทย เรียนหมอพื้นบ้านผ่านมาแล้วก็มาเรียนแพทย์แผนไทยตัวไหนที่เรา ไม่มีความรู้เราก็ไปขอคำปรึกษากับผู้รู้ ต่างๆจนได้ความรู้แล้วก็มาเห็น สูตรนั้นสูตรนี้ทำกันอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ มันก็ดีเหมือนกันนะรักษาได้ทุกโรคเหมือนกันแต่ทีนี้พอ เราได้องค์ความรู้เยอะมาแล้วเราก็ มาได้หนังสือ ที่แพทย์แผนไทยเขาเขียนไว้เนี่ยเขาเขียนไว้ดีมากเลย แล้วก็บอกว่าคนเราจะเจ็บป่วยได้เนี่ยก็เกิดจากการกินอาหารที่ ผิดกับธาตุตัวเอง พอกินอาหารผิดกับธาตุตัวเองแล้วก็ กินยาที่ผิดกับโรค แค่นี้ ก็เกิดแรงบันดาลใจให้ค้นหาต่อไปอีก
นักมังสวิรัติเนี่ยเราจะกินพืชผักเป็นอาหารนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าคนกินมังสวิรัติแข็งแรงเพราะว่ากินผักเป็นอาหารกินพืชเป็นอาหารอันนี้เป็นความเชื่อที่ถูกหรือผิดครับอาจารย์ครับ
คือเรื่องอาหารเนี่ยมันเป็นพลังงาน เป็นพลังงานอย่างดีเลยไม่ว่าจะกินพืช หรือว่ากินเนื้อสัตว์มันก็คือพลังงาน แต่ทีนี้ถ้าเรามาเรียนเรื่องพุทธศาสนาแล้วเนี่ย เราก็เชื่อว่าถ้าไปกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันทำให้ คนอื่นเขาได้รับทุกขเวทนาเราก็เลิกเสียมากินพวกมังสวิรัติดีกว่า ทีนี้การดีกว่าเนี่ยดีกว่ากับใคร สมมติว่าเราเป็นธาตุอะไรเราจะกินยังไงเนี่ยมันต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าคนป่วย เกิดเดือนนี้เนาะ เกิดเดือนนี้นี่ซึ่งอากาศร้อนมากเลย พอคลอดออกมาเนี่ย เขาก็คงไม่อยากกินพวกผัดพวกทอดพวก ผัดกะเพราพวกอะไรต่างๆหรอกเพราะว่ามันร้อนอยู่แล้ว เขาก็ต้องหาวิธีกินก็คือกินพวกอาหารที่มันมีฤทธิ์เย็น กินฤทธิ์เย็นนี่คือเรื่องของอาหารแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีจุดอ่อน จุดอ่อนของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเกิดเดือนเมษาเนี่ยจุดอ่อนก็จะไปอยู่ที่ เรื่องของธาตุน้ำเพราะความร้อนมากน้ำมันก็จะแห้งไปด้วย
อ๋อต้องรู้ธาตุด้วยนะครับรู้สภาวะอากาศปัจจุบันด้วยเมื่อกี้คุยนอกรอบก่อนเข้ารายการ
ใช่ครับ ใช่
คุณหมอบอกว่าการที่เราคิดว่าอาหารเป็นยานั่นน่ะเป็นความเข้าใจที่ผิดเพราะอาหารก็คืออาหารกินให้พลังงานกินให้มีแรงทำงานจะเอามาเป็นยาไม่ได้ถ้ากินยาเป็นอาหารหรืออาหารเป็นยาเนี่ยต้องปรับความคิดใหม่ถ้าเป็นโรคก็กินยาไปเลย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับอธิบายฟังอีกครั้งครับ
ก็คือเรื่องอาหารเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าตัวเราเนี่ยคือมหาภูตรูป มันไม่ได้เป็นธาตุใดธาตุหนึ่ง
มหาภูตรูปแปลว่า
แปลว่าทั้งสี่
อ๋อร่างกายประกอบเรา
ประชุมกัน การประชุมกันเนี่ย ซึ่งมีดินน้ำลมไฟเนี่ยสี่อย่างนี้รวมกันจึงเป็นมหาภูตรูป
อ๋อ
ทีนี้พอรู้แล้วว่าตัวเองเป็นมหาภูตรูปถ้ามี ท่านผู้ชมหรือว่าคนป่วยคนไหนเดินเข้ามาหาหมอเนี่ยจะมักจะถามว่า หนูเกิดเดือนเมษาหนูเป็นธาตุอะไรหมอก็จะตอบว่าคุณเป็นธาตุลมธาตุลมจะกินอะไร ก็จะต้องไปกินเผ็ดร้อนใครจะไปกินเผ็ดร้อนอยู่ได้ทั้งปีทั้งชาติใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วหมอที่บอกว่าคุณเป็นธาตุลมเนี่ยคือหมอเข้าใจผิด แต่หมอนี่ต้องเข้าใจว่าตัวคนเนี่ยคือมหาภูตรูปเพราะมีดินน้ำลมไฟจึงต้องการลดอาหารทั้งหมดเลย ตั้งแต่ฝาดหวานมันเค็มอยู่ในธาตุดินนี้ก็ต้องการ เปรี้ยวขมเมาเบื่อก็ต้องการเผ็ดร้อนก็ต้องการจืดเย็นก็ต้องการพอกินครบ9รสเนี่ยมหาภูตรูปก็ยังทรงอยู่ ก็เป็นเรื่อง อาหาร ทีนี้พอกินเข้าไปมันก็เปลี่ยนพลังงานเป็นน้ำตาล ก็เป็นแค่พลังงาน ก็ไปใช้งาน4 ชั่วโมงก็หิวใหม่อีกแล้ว พอกินข้าวเช้าเที่ยงก็หิวใหม่แล้ว พอกินข้าวเที่ยงข้าวเย็นก็หิวใหม่อีกแล้ว มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้คือมันเป็นพลังงานเพื่อเอาไปใช้งานแต่ทีนี้ถ้าเราเจ็บป่วย นี่เราก็ต้องมานึกถึงว่าณขณะนั้นเจ็บป่วยชนิด ที่เป็น แบบไหน ถ้ามันตัวร้อนแสดงว่ามันมีไข้ ไข้ตัวร้อนก็ต้องกินพวกพืชผักหรือสมุนไพรที่มันมีฤทธิ์เย็น แต่ถ้าตัวเย็น คือลมมันเยอะ ก็ต้องกิน พืชผักสมุนไพรหรือว่าอาหารที่มีฤทธิ์ร้อน แต่ถ้ามันมีทั้งร้อนทั้งเย็นทีนี้ ก็ต้อง ถือว่ามันเป็นพิษแล้วเพราะมันเกิดการละคนกันหลายธาตุ แล้วก็ต้องมาดูว่า ถ้ามันเป็นพิษนี่มันออกทางด้านไหน ถ้าจับมือดูมือนี่เย็นแต่แขนร้อนอย่างนี้เขาเรียกว่าออกเป็นการ ก็คือ หาไม่เจอหรอกเพราะตรวจก็ไม่เจอทำยังไงก็ไม่เจอเพราะมันเป็นพิษอยู่ภายในจนกว่ามันจะปะทุออกมา ทางผิวหนัง ก็เรียกว่าเป็น เป็นการภายนอก แต่เย็นเป็นการภายในอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โหรายละเอียดเยอะนะ ตอนนี้เราก็ปลูกผักไว้ที่บ้าน คะน้ากะหล่ำผักบุ้งอาจารย์ลองบอกได้ไหมครับคุณหมอลองบอกได้ไหมครับว่าผักพื้นบ้านของเราอะอะไรฤทธิ์ร้อนดูตรงไหนแล้วก็มีผลไม้อะไรหรือผักอะไรบ้างครับที่มีออกฤทธิ์ร้อน
คือพอเราเข้าใจเรื่องธาตุ แล้วก็มาเข้าใจเรื่อง ผักที่เรามีอยู่ในสวนครัวนี่เราจะมองออกยังไงว่าเป็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นก็คือสีเขียวๆนี่ก็ฤทธิ์เย็น พอสีแดงนี่จะมีออกไปเชิงร้อนร้อนบ้างทีนี้ เอามาดูที่รส ถ้ารสจืดนี่เย็น ถ้าเผ็ดนี่ ร้อน แยกประเภทง่ายๆตะไคร้ไม่ใช่ข่าพริก พวก ดีปีกระเทียมขิงอะไรพวกนี้ออกไปในเชิงร้อน
รสจัด
รสชาติร้อน
รสชาติร้อนแรงนี่คือฤทธิ์ร้อนหมด
จริงๆเราต้องเรียกว่าเผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
แต่ให้ฤทธิ์ร้อน
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าฤทธิ์เย็น
ฤทธิ์เย็นก็จะเป็นพืชผักผลไม้ทั่วไป
แล้วรสหวานจะจัดจัดอย่างเช่นมะม่วงสุกเนี่ยล่ะ
รสหวานมันก็จะ ให้ความหวานนี่เป็นพลังงานความร้อนพอกินเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้หลอดเลือดเราเสียหาย
อ๋อรสหวานเนี่ยนะกินมะม่วงสุก
ใช่เพราะฉะนั้นเราไม่ควรกินน้ำตาล ทำไมคนอีสาน จึงกินน้ำตาลแล้วเป็นเบาหวานมากกว่าภาคอื่นๆเราก็ต้องมาเรียนรู้สมุฏฐานประเทศ สมุฏฐานประเทศของคนอีสานเนี่ยไม่ถูกกับน้ำมัน ใครที่กินน้ำมันกินผัดกินทอดกิน ที่มันมีไขมันเยอะๆเนี่ยคนอีสาน จะเสียสมดุลเร็วกว่าภาคอื่น
โอ้ คุณหมอรู้ไหมครับว่าตลาด ของเวลาเราจัดงานเนี่ย ของที่ขายดีในภาคอีสานที่คนรุมกันมากที่สุดมีสองอย่าง น้ำมันกับน้ำตาล
ใช่ครับคือทำลายทั้งสองด้าน
ทำลายนะเราก็ต้องพูดความจริงนะ
ใช่น้ำตาลนี่ทำลายหลอดเลือด น้ำมันนี่ทำลายทางเดินอาหาร
น้ำตาลทำลายหลอดเลือด น้ำมันทำลาย
ทางเดินอาหาร
ทางเดินอาหารน้ำมันทำลายทางเดินอาหาร
ทีนี้ถ้ากินคู่กันเลยน้ำตาลกับน้ำมันเนี่ยทำลายทั้งสองด้าน ทำให้เกิดความเสื่อมในร่างกาย เกิดความเสื่อมความเสื่อมคืออะไรก็คืออะไรที่กินยาแล้วมันไม่หายขาดเนี่ยคือความเสื่อม
แล้วคนโบราณ ภาคอีสานนี่เขากินอะไรถึงแข็งแรงครับเห็นอายุกันเกือบเกือบ100 ปีกันก็เยอะ
คนอีสานสมุฏฐานประเทศนี่คืออาโปอาโปก็คือธาตุน้ำเนาะอาโปโลหิตและดี โลหิตก็จาง สมัยก่อนนี่หมอแผนปัจจุบันเข้ามาตรวจเลือดของคนอีสานนี่จางทั้ง ทั้งภาคเลย
ภาคเลย
แล้วทีนี้ก็โอ้ เลือดจางนี่คนอีสานต่อสู้กับภาวะเลือดจางยังไงเขาก็จะไปกินส้มตำส้มตำนี่เป็นยาบำรุงเลือดอย่างดีเลย
ส้มตำนะ ส้มตำจำเป็นไหมต้องเป็นมะละกอดิบมะละกอสุกนี่ถือว่าบำรุงไหม
ก็ได้เหมือนกันแต่ว่า มะละกอนี่มันจะให้ความเย็นเพราะ อุณหภูมิของภาคอีสานนี่มันจะอุ่น เป็นภูมิประเทศที่อุ่น แล้วก็ทำลายเลือด เราก็ต่อสู้เรามีวิธีต่อสู้กินส้มตำส้มตำนี่ทำไมเขาจึงมีฤทธิ์ที่ทำให้น้ำดีมันข้นขึ้นเพราะในตำราแพทย์แผนไทยนี่จะบอกว่าเปรี้ยวเผ็ดเค็ม3ตัวนี้ทำให้ดีกำเริบ
อ๋อ
เพราะ ตัว3ตัวนี้มันเข้าไปอยู่ใน ส้มตำปุ๊บพอกินส้มตำแล้วก็แข็งแรง มีกำลังขึ้น พอหมดฤทธิ์ ก็หย่อนลง ถึงเวลาก็กินเข้าไปใหม่มันจึงเป็นได้แค่พลังงานเรื่องอาหารเนี่ย
พูดถึงส้มตำมันต้องใส่ปลาร้านะ ปลาร้านี่มีคุณมีโทษหรือว่าควรใส่ไม่ควรใส่ยังไงครับเพราะว่าปลาร้านี่หลายคนก็บอกว่ามันเหม็นยิ่งฝรั่งบอกโอ้ยปลาร้าปลาร้ากินไม่ได้เหม็นเหลือเกินแต่คนอีสานก็บอกว่ามักหลายแท้ ขอตอนเยอะๆเด้อนะก็เลยคิดว่าระหว่างนะครับ ปลาร้าเนี่ยซึ่งเป็นปลาจริงๆเนี่ยควรใส่ไม่ควรใส่แล้วมันดีไม่ดียังไงครับ
ปลาร้านี่ก็จะมีอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่ ทั้งมีเกลือมีลำอ่อนมีทั้งปลาเล็กปลาน้อยมีทั้ง น้ำมันตับปลามีอะไรอยู่ในนั้นครบหมดเลย แล้วก็มี B12 พอกินเข้าไปแล้วทำให้ความจำดีคนที่ไม่กินปลาร้าก็ความจำก็จะไม่ดี ทุกวันนี้ก็ แต่ต้องหมักได้ที่จนเชื้อโรคมันหมดนะครับจน พยาธิมันตายเขาจะหมักเกิน1 ปีขึ้นไปถึงจะมากิน คนภาคอีสานนี่จะมีองค์ความรู้เรื่องพวกนี้อยู่ ทีนี้ พอ เรามารู้ว่าคนอีสาน เป็นอย่างที่ว่าคือเลือดจางโลหิตจาง แล้วเลือดจางกับโลหิตจางน้ำดีจางเนี่ยมันไม่ถูกกับน้ำมัน พอกินน้ำมันเข้าไปปุ๊บ น้ำดีที่เอามาย่อยน้ำมันเนี่ย มันไม่พอ พอมากๆเข้ามากๆเข้าก็เกิดการเจ็บป่วยเพราะมันเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก อยู่ในคือแทนที่ร่างกายมันจะได้พักซะบ้างเราก็ทำงานอยู่ตลอดเลยพอกินน้ำมันเข้าไปครั้งหนึ่ง มันจะอยู่ได้ถึง8 ชั่วโมง ทีนี้ชาวบ้านเรา กินอาหารอยู่3 มื้อ มันก็8 คูณ 3ก็เป็น24แสดงว่าแม้แต่เรานอนเรายังไม่ได้หลับ เครื่องในเราไม่ได้หลับแต่ตาเราหลับแต่เครื่องในไม่หลับเพราะฉะนั้นแล้วกลับนี้แทนที่เราจะอยู่ได้120 ปีเนี่ย พอมาถึงยุคนี้อยู่ได้แค่60 ปีเอง ก็ตายแล้ว
อ๋อหมายความว่าร่างกายคนเราเนี่ยทำงาน24ชั่วโมง
ใช่
อาหารต้องกินเว้นระยะ8ชั่วโมง
คือน้ำมันนี่มันพอกินเข้าไปทีนึงเนี่ยมันอยู่ได้8
น้ำมัน
ชั่วโมง
ครับ
มันจึงจะย่อยหมด แต่ทีนี้เรากิน3 มื้อ เช้าครั้งหนึ่งอยู่ได้8 ชั่วโมงไปกินเที่ยงอีกทีหนึ่งก็อยู่ได้อีก8 ชั่วโมง ไปอยู่ค่ำอีกทีหนึ่งก็8 ชั่วโมง เราก็รวมแล้วแสดงว่าร่างกายเรานี่ไม่ได้พักหรอก
อ๋อไม่ได้ขับน้ำมันออกเลย
มันขับไม่ทัน
อ๋อ
เพราะกินเข้าไปทั้ง3 เวลา
เอ้าเขาบอกว่าน้ำมันมะพร้าวดีต่อสุขภาพนะ
มีประโยชน์หมดเลย
น้ำมันดอกทานตะวันก็ดีต่อสุขภาพนะ
มีประโยชน์เอาไปตรวจมีสารอาหารดีหมดเลย แต่เราต้องรู้ว่าตัวเราอยู่ในภาคนี้ไม่ถูกกับอะไร
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าดีหมดกินตัวนี้บำรุงกำลังกินตัวนี้มีโอเมก้าเท่านั้นเท่านี้มีอะไรต่างๆสารอาหารที่มีอยู่ในพืชผักมีอยู่แล้วแต่ว่าณขณะที่เรา เจ็บป่วย เราไม่ควรกินอะไรเข้าไป
อ๋อคือถ้าแข็งแรงไม่ว่า
แข็งแรงนี่กินทุกอย่างเลยครับ ไม่มีของแสลงก็กินได้หมด
แต่ถ้าเจ็บป่วยไม่สบาย
เจ็บป่วยด้วยเรื่องของโรคลมห้ามกินอะไร ก็ต้องมาดู โรคลมนี่ห้ามกินของดิบ ของหมักของดอง
หมักดองเช่นอะไรบ้าง
ก็นมเปรี้ยวโยเกิร์ตกะปิเต้าเจี้ยวปลาร้า พวกขนมจีนไม่ได้
ขนมจีนได้ไหมเส้นขนมจีนก็ไม่ได้
เส้นขนมจีนก็ไม่ได้
เส้นก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
ก็ไม่ดี
เส้นก๋วยเตี๋ยวตามตลาดก็ไม่ดี
ก็ไม่ดี
ของอะไรที่เป็นของหมักของดองโยเกิร์ต
ใช่พวกนี้เป็น
ไม่ดี
แม้แต่อาหารที่มันบูด กินตอนเช้าแล้วไปกินตอนเย็นนี่ก็ยังไม่ดีเลย
อ๋ออาหารที่เริ่มมีกลิ่นบูด
ใช่ครับมันจะทำให้เกิดลมมากขึ้น
อันนี้คือธาตุลมไม่ควรกินของที่กินแล้วทำให้ท้องอืดมีแก๊สในกระเพาะ
ใช่พวกถั่วพวกกินแล้วอาหารหยาบที่มันย่อยยากเนี่ยโรคลมเขาจะไม่ชอบ
อ๋อพวกถั่วนี่บางคนกินแล้วเกิดแก๊สในกระเพาะ
ใช่
อันนี้ธาตุลมก็ไม่ควรกิน
ใช่พอเราเป็นโรคแล้วเราก็ต้องหยุดอาหารที่กล่าวมานี้
อย่างธาตุไฟก็คืออาหารรสเผ็ดรสจัดรสรุนแรงไม่ควรและธาตุดินน่ะดิน
ใช่ ใช่ ธาตุดินนี่ยิ่งหนักกว่าเขาถ้าเจ็บป่วยเนี่ยธาตุดินนี่เป็นที่รองรับเป็นรองรับธาตุทั้ง3อย่างคือธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำเนี่ยจะรวมกันก็จะมาเป็นธาตุดิน รวมกันมาเป็นธาตุดินทีนี้ถ้าเกิดเจ็บป่วยด้วยเรื่องของธาตุดินเนี่ย จะต้องงดไปเลยคือมันคาวดิบหมักดองบูดเน่า อาหารหยาบ
โหงด3 เท่าเลยเด้
ใช่ก็ลองไปดูคนที่เป็นมะเร็งมะเร็งจัดอยู่ในเรื่องของธาตุดินที่เสียสมดุล เสียสมดุลแล้วพอกินถั่วเข้าไปก็อืด กินไขมันเข้าไปก็อืด กินพวกดิบๆเข้าไปก็อืด กินของหมักของดองเข้าไปก็อืด เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องพวกนี้เราต้องมาศึกษาเวลาเจ็บป่วยด้วยธาตุแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราไม่ควรกินอะไร เข้าไปจึงจะที่ทำให้โรคมันกำเริบขึ้น
โอ้ธาตุดินนี่หนักเลยนะเอาแล้วธาตุสุดท้ายธาตุน้ำ
ธาตุน้ำนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งของธาตุดิน ถ้าไม่มีดินไม่มีน้ำเพราะเป็นคู่ธาตุกัน ดินกับน้ำดิน20น้ำ12รวมกันเป็นอาการ32ในร่างกายของเรา
ดินเท่าไหร่นะครับอาจารย์
ดิน 20ครับน้ำ 12รวมกันแล้วเป็น
ดิน 20% น้ำ 12 32
32ก็มี ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยคนเขาก็จะบอกว่าตอนที่เราคลอดออกมาใหม่เฮ้ยไปดูซิมันครบ32หรือเปล่าเราก็มาดูโอ้ลักษณะครบสมบูรณ์ก็คือ ธาตุของอาการ32ของมนุษย์ที่เหลือไฟกับลมนี่ก็เป็นลมหายใจเข้า6ลมนี่มี6ไฟนี่มี4มันก็จะแยกย่อยแยกการทำงานออกไปเป็นส่วนๆก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไปแต่ว่าร่วมกันทำ
อันนี้สรุปนะครับ ต้องไปศึกษาค้นคว้าอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านใดเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอะไรควรงดอะไรไม่ควรงดตอนที่ป่วยกับร่างกายไม่แข็งแรงคือตอนอายุมาก
ใช่ครับ
ต้องศึกษานะครับตอนนี้คำถามถามต่อไปว่า ผมจะรู้ได้อย่างไรหนูจะรู้ได้อย่างไรว่าหนูเป็นธาตุอะไร
พอมาเรียนรู้เรื่องธาตุก็ พอเริ่ม เดือนเมษาเลย เมษาก็คือเดือนนี้แหละ
เดือนนี้นะเดือนนี้นะ
พอใครคลอดเดือนนี้ปุ๊บเนี่ย
แสดงว่าเดือนนี้คือนับตามไทยอะเด็
ใช่อันนี้คือเดื
นับตามไทย
อน
เดือนหนึ่งไทย
หนึ่งไทย ก็แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มจัด อ๋อไม่ใช่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเนาะเป็นเดือนของไทย ทีนี้พอ ก็เริ่มนับหนึ่งเป็นเดือนไทยก็เริ่มตั้งแต่เมษา พฤษภามิถุนาเนี่ย3 เดือนนี้เป็นเดือนของลม
3 เดือนนี้
เป็นธาตุลม
เมษา พฤษภา มิถุนา ธาตุลม
พอ กรกฎาสิงหากันยาก็จะเป็นธาตุน้ำ
กรกฎาสิงหากันยาโอ้ยฝนตกพอดีเนี่ย
ฝนตกพอดีก็เป็นธาตุน้ำแล้วก็ตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นธาตุดิน
ธาตุน้ำ หน้าหนาวเนี่ย
ก็เริ่มจะเข้าสู่หน้าหนาว
ตุลาพฤศจิกาธันวา
ใช่ครับ
อันนี้เป็นธาตุ
ดิน
ดินอ๋อดิน
ที่เหลือสุดท้ายก็คือมกรากุมภามีนาก็จะเป็นธาตุไฟ
อ๋อมิน่าตอนนั้นเผาป่ากันเยอะ
ใช่ไฟก็ลุกตอนนี้
เผาป่ากันเยอะเพราะว่าแล้ง
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
อันนั้นเป็นธาตุไฟ
อันนี้เป็นธาตุไฟ ทีนี้เราจะรู้จุดอ่อนพอรู้จากธาตุตัวเองแล้วก็จะต้องมารู้จุดอ่อนว่าคนเกิดเดือนเมษายนนี่จุดอ่อนอยู่ที่ไหน ก็จุดอ่อนของคนเมษาก็จะมาอยู่ที่เดือนปฏิสนธิ ปฏิสนธิแปลว่าอะไรก็แปลว่า น้ำเชื้อเข้าไปอยู่ในครรภ์ครั้งแรก ก็ เราเรียนแพทย์แผนไทยในคนมนุษย์เราเนี่ยอยู่ในท้อง10 เดือนนะครับไม่ใช่9 เดือน
ในท้อง 10 เดือนอ๋อรับเดือนปฏิสนธิด้วย
ก็ ใช่เราก็จะนับเดือนกรกฎาเป็นหนึ่ง แล้วก็นับ ถอยหลังก็ได้10 เดือน มันก็จะมาตกกับเมษาพอดี
อ๋อ
เดือนเมษาคือเดือนเกิดคลอดตกฟากออกมาก็ต้องมาพูดถึงเรื่องอาหาร คลอดออกมาปุ๊บนี่อยากกินนมอยากกินอาหารละ เราก็ให้อาหารแบบไหนแม่ไม่ควรกินอาหารแบบไหนเพื่อจะให้ลูกสบาย แต่แม่ชอบกินเผ็ดร้อนเข้าไปลูกก็ท้องเสียท้องไม่ค่อยดี พวกนี้
โอ้โหนี่ถ้าแสดงว่าจะมีลูกนี่จะต้องดูซิว่าลูกเราจะธาตุอะไรด้วยนะ
โอ้ประคบประงมด้วยอย่างดีเลยลูกนี่
อย่างดีเลยนะ
พอถ้าเกิดว่าเรากินตามใจปากแม่ลูกไม่สบายเราก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกเพราะลูกงอแงร้องไห้อยู่ทั้งคืนฉี่อยู่ทั้งคืนถ่ายอยู่ทั้งคืนอยู่แล้ว
โอ้โหนี่ต้องเลี้ยงลูกแบบมีคุณภาพมากๆนะครับถึงกว่าจะได้รู้ว่าเราธาตุอะไรธาตุอะไร
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องมานั่งปรับสมดุลกันอีก
ใช่ทีนี้พอมารู้ถึงเรื่องจุดอ่อนแล้ว ทีนี้จุดอ่อนนี้ก็เป็นของเรา อย่างเช่นคนเกิดเดือนนี้มีจุดอ่อนอยู่ที่เรื่องของธาตุน้ำคือเสมหะเสมหะอยู่ที่คอเนี่ย พอถ้าเกิดว่า ได้อายุเพิ่มไปครบ30 40กี่ปีก็แล้วแต่แล้วมาลงเดือนไหน สมมุติว่า มาลงเดือนนี้เหมือนเดิมเอานับเดือนนี้แหละเดือนนี้คือเรื่องของน้ำดีเป็นเหตุที่จะทำให้เจ็บป่วย
มีท่านผู้ฟังฟังอยู่ข้างหน้าเราคุณป้าเกิดเดือนอะไรครับ เดือนอะไรนะพฤษภาคมอันนี้ธาตุอะไรครับยกตัวอย่าง
พฤษภาคมก็เป็นธาตุลมป้าจะเป็นธาตุลมทีนี้จุดอ่อนของป้าก็จะอยู่ที่
ธาตุ
เดี๋ยวนะขอนับนิดหนึ่ง
ธาตุลมในพฤษภานะครับ
ระบบย่อยของป้าก็จะไม่ดี
ระบบย่อยจริงไหมครับคุณป้าระบบย่อย
ฮะ
ไม่ดีนี่เป็นไปยังไงมันกินแล้ว
กินแล้วอืดท้องอืดกินแล้วอาหารไม่ย่อย
อืด
อันนี้คือระบบย่อย
อาจ กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนใช่ คือมันเป็นไปได้อะเพราะระบบย่อยไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะของเรื่องของโรคลม ภาวะของ กรดไหลย้อนภาวะของโรคกระเพาะอะไรต่างๆใช่
มันจะกลายเป็นว่าขับถ่ายไม่ดีด้วย มันจะมีผลไหม
มีส่วนครับ
อ๋อขับถ่ายไม่ดีด้วยถูกไหมครับพอถูกไหมครับถูกนะครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมานะ
ไม่ได้เตรียมกันนะผมก็ถามกลางๆไป
นี่แหละครับคือพอเรารู้จุดอ่อนว่าตัวเองระบบย่อยไม่ดีอยู่แล้วระบบย่อยไม่ดีก็ ไปพูดถึงเรื่องอาหารแสลงของระบบย่อยไม่ดีอาหารของคนธาตุไฟก็จะไม่ถูกกับของร้อน ถ้าเรากินของร้อนเข้าไปมันก็จะไปเพิ่มความร้อนเพราะ
เดี๋ยวถามน้องส้มน้องส้มเดือนอะไรครับน้องส้ม กันยา ธาตุอะไรครับเดือนกันยายน
กันยาธาตุน้ำใช่
ผู้หญิงธาตุกันยายน
กันยายนนี้คือธาตุน้ำ
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำก็ ถ้าเรามีวิธีการนับไปอีกก็นับไปอีก3 เดือน
นับ3 เดือน ตุ
เดือนอะไรกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
พฤศจิกา
อันนี้ก็จะมีระบบเกี่ยวกับพวก ความร้อนในร่างกายจะเป็นคนขี้ร้อนอะไรประมาณนี้
เหงื่อออกเยอะ คนอื่นเขาไม่ออกกันตัวเองออกอยู่คนเดียวใช่ไหมร้อนข้างในไหม
มีระบบย่อยด้วยไหม
มีบ้างมีบ้างเจ็บคอ
ใช่มันก็จะมีภาวะของเรื่องของความร้อนในร่างกายที่มีส่วนทำให้เราเจ็บป่วยเพราะมันเป็นจุดอ่อนในการตอนที่เราเกิดมา
คือ คันคออยากร้องเพลงไม่ใช่ใช่ไหมคือเขามีปัญหาเรื่องหลอดลมแต่ว่าเขาร้องเพลงเพราะอ่ะเกี่ยวไหม
เกี่ยว
เกี่ยวนะ
กับภาวะความร้อนในร่างกายนี่แหละจะทำให้เกิดปัญหาเพราะจุดอ่อนแล้วก็ภูมิอากาศที่เข้ามากระทบปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายกว่า เจ็บป่วยด้วยโรคแบบนี้ง่ายง่ายกว่าแบบอื่น
อ๋อ คือคนอื่นเขาไม่เจ็บหรอกเราเจ็บอยู่คนเดียวเพราะว่าเรา
ใช่
เป็นจุดนี้
ครับ
แล้วน้องส้มเกิดภูมิภาคไหน คนจังหวัดไหน โอ้โห เกิดสุรินทร์เกิดสุรินทร์
ก็ เกิดสุรินทร์ก็จะเป็นภาคอีสานนี่แหละเพราะว่าคือถ้าคนภาคอีสานก็จะมีเรื่องของน้ำดีก็ไปชนกับ จุดอ่อนพอดี น้ำดีก็เป็นความร้อนในร่างกายเหมือนกันก็เป็นช่วยย่อยระบบย่อย
อ๋อ ครับ
แล้วก็มาชนกับเรื่องของความร้อนในร่างกาย
อันนี้นี่ผมแค่ถาม sample เดี๋ยวถามน้องม่อนน้องม่อน น้องม่อนน้องม่อนเกิดเดือนอะไรครับน้องม่อน ตุลา
ธันวา ธันวา
ธันวาคม เป็นคนจังหวัด กรุงเทพแต่ไม่ใช่อุบลราชธานีคนอีสาน
อุบล ใช่ ก็โดยลักษณะของธาตุน้ำเลย
เป็นธาตุน้ำนะน้องม่อนนะ
เห็น เขาจะอ้วนง่ายคนธาตุน้ำ
อ้วนง่าย
ใช่
กินแล้วบวมน้ำ
กินแล้วบวม
กันยาน้ำ
ธันวานั้นก็คือธาตุดิน ธาตุดินแต่ว่าจุดอ่อนของน้องม่อนจะไปอยู่ที่มาปฏิสนธิเดือนมีนา
อ๋อต้องนับไป10 เดือน
นับไปอีก3 เดือน
อ๋อ3 เดือน
มันจะไปเจอ เดือนปฏิสนธิ
เพราะฉะนั้นน้องม่อนกินอะไรก็จะพอง
กินอะไรก็จะอ้วน
สะสม
เพราะเป็นธาตุน้ำ
เป็นธาตุน้ำอ๋อ
จะอ้วนได้เร็วกว่าธาตุอื่นๆ
อย่างนี้ก็ดีเวลาจมน้ำก็จะลอยเพราะว่า
ใช่แล้วก็ เหมือนกับเป็นห่วงยางได้ด้วยนะ
เหรอครับ
ปิด
ท่านใดสงสัยตัวเองว่าเป็นธาตุอะไรควรจะปรับสมดุลยังไงนะครับและจุดอ่อนของธาตุน้ำเนี่ยนอกจากกินอะไรเข้าไปแล้วมันจะพองเร็วนี่แล้วมีอะไรไหมครับ
กินได้เยอะกินได้มากกินแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่าเป็นคนกลางธาตุ
อ๋อ กินได้เยอะ
กินได้เยอะธาตุน้ำเนี่ยมันจะ กินแบบแต่ว่า จะไปกิน ออกไปเชิงร้อน ออกไปเชิงเย็นไม่ถูกกับคนธาตุแบบนี้
อ๋อ
เราต้องกินอาหารรสกลางๆเพราะธาตุน้ำจะอยู่กลางธาตุพอดี
ครับครับ
จะอยู่กลางระหว่างธาตุไฟแล้วก็ ธาตุน้ำแล้วก็จะเป็น
ครับอันนี้ผมก็เอาคร่าวๆไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของปัจเจกชนรายละเอียดก็จะมีอีกเยอะนะครับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ถ้าเกิดใครสนใจไปหลังโรงเรือนะเรือเจิ้นเทิน
ครับก็จะเห็น
อาจารย์
แพทย์แผนไทยอยู่ตรงข้ามกับแพทย์แผนไทย
ครับ
หรือไม่จะเข้าไปที่แพทย์แผนไทยก็ได้ เพราะแพทย์แผนไทยก็เป็นกับหมอพื้นบ้านนี่ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อันนี้แค่ส่วนย่อยเท่านั้นเพราะในนั้นยังมีการนวดกดจุดมีการจัดกระดูกมีการตอกเส้นนะครับแล้วก็มีการหยอดตาอีกซึ่งเวลาขนาดนี้มันก็เลยเวลามานานแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถอธิบายหรือให้ท่านอาจารย์แนะนำได้นี่คือแค่หนังตัวอย่างเท่านั้นวันนี้กราบขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับผมใหม่เสมอจนสุขสำราญนะครับขอลาไปก่อนเดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในโอกาสหน้าเจริญธรรมสำนึกดีนะครับ